คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใครก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็เปิดเป็นกลุ่มฟรีแล้วนะครับนะท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอย่างไร ก็ลองแอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยได้เลยครับที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ตอนนี้ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม ท่านใดสนใจรับทัศนะแบบเว็บไซต์นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินเลยนะครับ ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้น ย้ำอีกครั้งครับ สนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับนะหรือแบบทัศนะนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินเลยครับ ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ครับ และฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปลุยศึกฟุตบอลอิตาลียูธลีกหรือว่าอิตาลีพรีมาวีล่าแชมเปี้ยนชิพนะครับ เป็นฟุตบอลอิตาลีลีกเยาวชนนั่นเองครับเวลาสามทุ่มตรง คู่ระหว่าง เอ ซี มิลานเยาวชนพบกับอินเตอร์มิลานเยาวชน ครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานเยาวชน ห้า นัดหลังสุดกันนะครับ เอ ซี มิลานเยาวชน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดนะครับ เล่นฟุตบอลรายการอิตาลียูธลีก แข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง เอ ซี มิลานเยาวชนนั้นเล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านชนะ อ่า เอาชนะเอมโปลีเยาวชนมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ต่อไปครับไปดูฟอร์มของฝั่งทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานเยาวชน ห้า นัดหลังสุดกันบ้างนะครับ อินเตอร์มิลานเยาวชน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดนะครับ แข่งฟุตบอลรายการอิตาลียุทธลีกแข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง บุกไปเยือนสปอร์เยาวชนนะครับ ก็เป็นอินเตอร์มิลานเยาวชนบุกไปชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ต่อไปครับไปดูฟอร์มโดยภาพรวม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เอ ซี มิลานเยาวชน ห้า นัดหลังสุดชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลาน ห้า นัดหลังสุดชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าฟอร์มทั้งคู่นั้นถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่เป็น เอ ซี มิลานเยาวชนที่ดูดีกว่านะครับ เล็กน้อยนะครับนะถือว่าสูสีกันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุด เอ ซี มิลาน อ่ายิงได้ สิบหก ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สามจุดสอง ประตูต่อเกม เกมรับเสียไป แปด ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดหก ประตูต่อเกม ส่วนอินเตอร์มิลานเยาวชน ห้า นัดหลังสุดยิงได้ สิบ ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดศูนย์ ประตูต่อเกม ส่วนเกมรับนะครับเสียไป ห้า ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดศูนย์ ประตูต่อเกม เมื่อสังเกตตรงนี้ต้องบอกว่าทั้งคู่มีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับนะแต่เป็น เอ ซี มิลานนั้นที่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่าในช่วง ห้า นัดหลังสุด แต่ก็เป็น เอ ซี มิลานนะครับที่มีเกมรับที่ค่อนข้างที่จะเสียเยอะกว่านะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า นัดหลังสุดนะครับ เอ ซี มิลานนั้นชนะไปเพียง หนึ่ง ครั้งนะครับ และก็แพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไปถึง สี่ ครั้งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอินเตอร์มิลานนะที่ทำได้ดีกว่าเมื่อพบกันนะครับ โดยนัดล่าสุดนะครับแข่งฟุตบอลรายการอิตาลียูธลีกแข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนห้า สองพันยี่สิบเอ็ด เล่นที่บ้านของอินเตอร์มิลานนะครับ เป็นอินเตอร์มิลานนั้นเปิดบ้านเอาชนะ เอ ซี มิลานมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนะครับอ่าเบสสามห้าเปิดมาเสมออินเตอร์มิลานนะครับนะโดยจ่ายน้ำเนี่ยให้กับ เอ ซี มิลานเยาวชนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด และจ่ายน้ำให้กับอินเตอร์มิลานอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับราคาเสมอถือว่าเป็นราคาบอลสามหน้านะครับสำหรับคู่นี้ ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาพูนะครับเบสสามหกห้าเปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ แต่เสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองห้า และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสามศูนย์ นะครับ อ่าก็พู สองจุดสามศูนย์ นะครับ ในราคาเสมออินเตอร์มิลานก็ถือว่าเป็นราคาบอลสามหน้าอยู่แล้วนะครับส่วนราคาพูปัจจุบันนั้นต้องบอกว่ามีการปรับเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับโดยราคาพูปัจจุบันบอกว่าถ้า เอ ซี มิลานเจ้าบ้านเนี่ยชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองห้า เท่าเดิมและถ้าทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานเยาวชนชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสามศูนย์ นะครับ มีการปรับน้ำฝั่งเอซีมิลานเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะเจ้าเจ้าค่อนข้างที่จะเชื่อ ฝั่งอินเตอร์มิลานเยาวชนมากกว่านะครับเนื่องจาก ฟอร์มที่เคยพบกันนั้นเอซีมิลานนั้นค่อนข้างเป็นรองอินเตอร์นะครับ แล้วก็ อินเตอร์เนี่ยมีเกมรับที่เสียค่อนข้างน้อยกว่านะครับแต่ผมมองว่าด้วยทั้งคู่เนี่ยเป็นบอลเกมรุก โอกาสที่จะเกิดประตูจากทั้งสองฝั่งมีนะครับ ผมให้อินเตอร์มิลานดีกว่านะครับคู่นี้ลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งนะครับผมให้อินเตอร์มิลานบุกมาชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ ก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับเปิดสูงเต็มเวลามาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งกับสามนะครับโดยจ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่พอลงทุนได้นะครับนะไม่สูงเกินไปไม่ไม่ไม่แพงเกินไปนะครับก็รอราคาในการเข้าทำนะครับในครึ่งเวลาแรกที่ราคาหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมาหรือ ศูนย์จุดห้า ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังในทันทีก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ